บอกได้เลย
สวัสดีค่ะ แม่ดวงจนาสาจิตนะคะบ้านน้องเริ่มนะคะ หมอนัดไปผ่าตา ฉันก็เลยกินกาแฟ กินกาแฟรู้สึกว่ามันดีขึ้นไหมค่ะ
กินไปยากล้องครับ
กินไปกล่องเดียวค่ะฉันก็เลยสั่งต่ออีกสามกล่องแล้วค่ะ เพราะว่ากินแล้วมันรู้สึกว่าหูแจ้งตาใสน้ำตาเศร้าไหลไหมค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
พี่น้อง
แม่ดวงยาดาสายจิตเนี่ยค่ะกินกาแฟ กองนี้ฉันว่าจะได้ไปพาหมอนัดฉันไปพาไหมค่ะ
อาการเป็นยังไงเนี่ยครับก่อนตอนกินกาแฟ
อาการ อาการเราตาแจ้งสว่างเศร้าน้ำตาหย่อยเนี่ยค่ะ
ก่อนกินใหม่ๆเขาว่ายังไงครับ คุณหมอนัดว่ายังไงเนี่ย
คุณหมอวัดว่าไปพาในเดือนนี้ค่ะเดือนเมษาเนี่ยค่ะฉันก็เลยวันไป ฉันกินกาแฟล่องเบื้องก่อน
กาแฟ CSK นะครับ กินกินไปจักกล้องแล้วครับ
หมอก็กินกล้องเดียวค่ะ
กินกล้องเดียวเลยแล้ว ปรากฏว่า
ปรากฏว่ามันหูแจ้งตาใสน้ำตาบ่ค่อยไหลนะคะ
น่าจะว่าได้ไปผ่าบ่ครับตกลงคนว่ายังไงหมอว่ายังไง
หมอคนว่านัดเดือนนี้นะแต่ว่าฉันว่าไป
หมอหมอนัดเดือนนี้ว่าสิไปผ่าตาเด้อครับพอมากินกาแฟ CSK ของเฮากล้องแค่กล้องเดียวนะครับ
กล้องเดียวไหมค่ะ
สายตาดีขึ้นน้ำตาเศร้าไหลพะนะครับ
จ้า จ้าตาเศร้าไหลเลยค่ะ
ครับผม
ก็เลยกินต่อน้ำอีกไหมค่ะ
กินต่อนะครับ กินต่อครับบอกว่าผลิตภัณฑ์กาแฟของเฮาดีสุดยอด
ค่ะ จ้า
กินต่อเมื่อนี้ก็สั่งไปเพิ่มอีกสามกล่องนะครับ
จ้า
ครับผมขอบคุณครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ